สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็น บทสรุปพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผลปรากฏว่าแมนซิตี้คว้าแชมป์ไปครอง ตามคาดเลยไม่มีพลิกโผไม่มีพลิกล็อก ไม่มีหักมุมนะฮะ อาร์เซนอลก็กลายเป็นแค่พระรองลิเวอร์พูลจบอันดับสามวิลล่าได้ที่สี่สเปอร์ได้ไปเตะฟุตบอลยุโรปเช่นกันกับทางเชลซีนะฮะ ตกชั้นหน้าเดิมลูตันเชฟยูเบอร์ลี เดี๋ยวไปดูภาพรวมกันบทสรุปสำหรับ สองพันยี่สิบสี่ ตรงใจกับคุณหรือเปล่านะครับเดี๋ยวฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แล้วก็ใครยังไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนเนี่ยชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางอีกา Channel ด้วยนะฮะขออภัยด้วยนะครับเสียง นะฮะไม่รู้ว่าเป็นอะไรจู่ๆก็เสียงหายซะงั้นแต่ก็ต้องทำงาน นะครับถ้าเห็นอกเห็นใจอีกาแล้วก็อย่าลืม support อีกาเยอะๆนะครับ ไปดูที่ภาพรวมครับ บทสรุปข้อที่หนึ่ง เรือใบโหดเหี้ยมเหมือนเดิม ตราบใดที่เป๊ปยังอยู่ ตราบใดที่แมนซิตี้ มีเงินใช้จ่ายตราบใดที่ซิตี้สามารถเปลี่ยนทีมได้ตลอดเวลาซื้อตัวนักเตะระดับคุณภาพเข้ามา ในทุกเทอมทุกตลาดทุกซีซั่น และมีเป๊ปเป็นกุนซืออย่างที่ผมบอกไป แมนซิตี้ก็จะเป็นทีมแบบนี้ครับ ทีมที่ได้แล้วได้อีกแชมป์แล้วแชมป์อีกฉลองแล้วฉลองอีก ไม่รู้สึกเบื่อหน่าย ไม่มีการผ่อนเกียร์ไม่มีการผ่อนแรง ใส่เต็มที่ เพราะว่าเป๊ป เป็นคนโรคจิตนะครับ เป๊ปเป็นคนโรคจิต เติมความโรคจิตให้ลูกทีม กระหายตลอดเวลาหิวโหยอยู่ตลอดเวลาต้องการแชมป์อย่างตลอดเวลา ครั้งนี้พวกเขาก็ทำได้ทั้งที่มีช่วงหนึ่งที่พวกเขาหล่นไปอยู่ระดับโอ้ย สามถึงสี่อ่ะ หลายคนบอกว่าเอาแล้วแมนซิตี้ไม่เหมือนเดิมตอนนั้นเกมเดบรอยก็เจ็บซะด้วย ผลปรากฏว่า ซิตี้ค่อยๆเร่งเครื่องไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าเบรก แล้วก็ได้แชมป์ทันที เป็นแบบนี้มาหลายซีซั่น โรดรีเนี่ย เขาได้มีการแซะทางด้านอาร์เซนอลแบบเบาๆว่า สิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันระหว่างแมนซิตี้และก็อาร์เซนอลเนี่ย ก็คือเรื่องของสภาพจิตใจ ซิตี้เป็นทีมที่คิดถึงเรื่องของชัยชนะทุกเกม แต่เขาบอกว่าไอ้ตอนที่อาร์เซนอลเนี่ยมาเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ คิดแค่ว่าขอผลเสมอพอไม่แพ้ดีกว่าแบบนี้มันผิด ถ้าคุณอยากเสมอแต่นอกจากนั้นเราชนะหมด แล้วซิตี้ก็ทำได้ ซึ่งตอนนี้บอกเลยนะครับว่าหลายๆคน อาจจะเบื่อ เบื่อแมนซิตี้ผมเก่งเหลือเกินเว้ย นี่ในรอบเจ็ดปีหลังเนี่ยได้มาแล้วหก นะครับเจ็ดปีหลังได้หก ติดต่อกันสี่สมัยติด ได้หกจากเจ็ดปีนี่โคตรสุดครับสุดยอดมาก ต้องบอกเลยว่าเป๊ปนี่คือแบบโคตร masterpiece โคตรของโคตรกุนซือ นักเตะเองก็ตอบโจทย์เป๊ปด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันล้อไปด้วยกัน นะครับนี่ขนาดแบบลิเวอร์พูล peak ๆนะยังได้มาแค่หนึ่งปี นี่ขนาดปีนี้อาร์เซนอล peak นะโอ้โหก็ยังไม่ได้เลยนี่คือความความยอดเยี่ยมความไร้เทียมทานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เราต้องยอมรับว่าพวกเขาเจ๋งจริง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะ counting ต่อไหม นับต่อไหมนะครับเพราะว่าเห็นไปเปรยมาว่าเป๊ปเนี่ยจะอยู่อย่างน้อยๆซีซั่นหน้าต่อจนหมดสัญญาแล้วค่อยว่ากันปีหน้าก็อาจจะเป็น แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเหมือนเดิมนะครับตราบใดที่แมนซิตี้ยังมีเป๊ป แต่หลายทีมที่อยากจะได้แชมป์ก็ต้องทำใจกันหน่อยนะครับทีนี้ไปดูบทสรุปข้อที่สอง นั่นก็คืออาร์เซนอล อาร์เซนอลเป็นเพียงแค่พระรองทั้งทั้งที่พวกเขาเล่นได้โคตรดี คุณครับ สามสิบแปดเกม ชนะได้ยี่สิบแปดนัดเสมอได้ห้าเกม แพ้ห้า ยิงได้เก้าสิบเอ็ด เสียเพียงยี่สิบเก้า มีแต้ม แปดสิบเก้าคะแนนค่าเฉลี่ยตรงนี้ มันเหมาะสมและก็คู่ควรกับการเป็นแชมป์แล้วนะครับ นี่คืออาร์เซนอลที่เป็นชุดที่ดีที่สุดในรอบยี่สิบปี ไม่อยากจะไปเปรียบเทียบกับอาร์เซนอลในชุดไร้พ่าย ชุดนั้นมันมีความแตกต่างกับชุดนี้ชุดนั้นมันมีความเคี่ยวความดิบ อยู่ในตัวเอง นะครับแต่ชุดนี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่มีความเคี่ยวความดิบ แต่มีเรื่องของเทคนิคทักษะ พลังใจความมุ่งมั่นเกมรับที่ยอดเยี่ยม คุณลองดูดิ ตลอดทั้งปฏิทิน สองพันยี่สิบสี่ อาร์เซนอลเนี่ย หลุดไม่ได้สามแต้มแค่สองเกมนะครับ คือเกมที่เสมอกับทางซิตี้และแพ้คาบ้านต่อแอสตันวิลล่า นอกนั้นพวกเขาชนะรวด มีช่วงหนึ่งเข้าฝักเข้าฟอร์มยิงกระจุยกระจายสามเม็ดสี่เม็ดห้าเม็ด ไม่เสียประตู แต่มันยังไม่เพียงพอครับ สำหรับการคว้าแชมป์ ซึ่งแน่นอนครับแฟนบอลอาร์เซนอลโอ้โหแอบเสียใจแหละผิดหวังแต่ก็ภาคภูมิใจ ในทีมชุดนี้ที่ดูเติบโตเติบใหญ่กว่าปีที่แล้วปีที่แล้วแหกโค้งเร็วแต่ปีนี้ ลุ้นจนหยดสุดท้าย สู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างถึงพริกถึงขิง มันคือความภาคภูมิใจแน่นอนครับ ดังนั้นปีหน้าถ้าคุณอยากจะได้มัน คุณต้องแกร่งจริงและเกมที่ คุณเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าเป็นไปได้นะครับ ชนะมาทั้งสองเกมเลย แล้วก็ต้องไม่พลาดในเกมที่เหลือถ้าคุณทำได้ คุณเอาแชมป์ไปเลยครับ แต่มันจะยากหน่อย มิเกล อาร์เตต้ารู้ครับ ว่าแข่งกับพี่เป๊ปเนี่ยมันไม่ได้ง่าย การคว้าแชมป์กระชากเข็มขัดมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องง่าย คุณต้องดีกว่านี้ คุณต้องแข็งกว่านี้ ไอ้ standard แปดสิบเก้า ไม่เพียงพอนะครับ อยากจะได้จากเป๊ปเนี่ยมันต้องขยับไปแบบแตะๆหนึ่งร้อยคะแนนนู่นน่ะ ก็เอาใจช่วย เดี๋ยวดูซิว่าจะต้องปรับอะไรยังไงสำหรับอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ เกือบแล้วครับมาดีแล้ว แต่มันยังไม่เพียงพอเท่านั้นเอง บทสรุปข้อที่สาม การอำลาของเจอร์เก้นคล็อป ต้องบอกว่านี่คือบรรยากาศที่มัน touch หัวใจแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากครับ ตลอดเก้าปีที่ผ่านมาฝ่าฟันกันมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา มันเปรียบเสมือนว่านี่คือบอสตัวจริงเสียงจริงเป็นบอสระดับตำนาน ทุกคนให้การยอมรับทุกคนรักเขาเคารพเขาศรัทธาเขาเชื่อมั่นในตัวเขา เก้าปีที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลรู้สึกได้เลยว่าเป็นการเชียร์ฟุตบอลที่สนุกมากๆเปลี่ยนทีมลิเวอร์พูลที่ไม่มีความแน่นอนให้กลายเป็นทีมที่ มีความน่าเกรงขาม ฉาบไปด้วยสีสันแห่งความสนุกความตื่นเต้นความระทึกใจ การแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าการแก้เกมการปรับทีมการผลักดันทีม การเติม ขวัญและกำลังใจให้ทีม ในแต่ละปีต้องบอกเลยนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปสุดยอดมากกับเม็ดเงินที่เขาใช้ได้แค่นั้นจากกลุ่ม เอฟ เอส จี คล็อปทำให้ ลิเวอร์พูล จากที่เป็นทีมที่น่าสงสัย กลายเป็นทีมที่มีความเชื่อมั่นเป็นอย่างมาก นะครับเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เรารู้เลยว่าคล็อปจะนำ trophy มาให้กับทีมได้ แล้วก็เป็นเช่นนั้น เก้า ปีได้แปด trophy มันน่าเสียดายตรงที่ว่าลิเวอร์พูลในปีที่ดีที่สุดในรอบ สามสิบ ปี ดันมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่อย่างนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลได้ trophy พรีเมียร์ลีกเยอะกว่านี้แล้วครับ พอเจอร์เก้นคล็อปจากไป คนใหม่เข้ามาอาร์เนอร์สล็อต ในวันประกาศอำลา เจอร์เก้นคล็อปเองก็ร้องเพลงอาร์เนอร์สล็อตลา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  นั่นคือการโยนความเชื่อมั่นไปให้กับกุนซือคนใหม่โอ้โห นี่คือการให้เกียรติกัน สุดยอดมากนะครับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย ไม่ได้คิดถึงตัวเองบอกพอแล้วกับผมเนี่ยพอคุณส่งความเชื่อมั่นไปถึงกุนซือคนใหม่ที่ชื่อว่าอาร์เนอร์สล็อตดีกว่า นะครับปิดฉาก เก้า ปีเจอร์เก้นคล็อปอย่างยิ่งใหญ่ ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง น่าสนใจและก็น่าตื่นเต้นเป็นอย่างมากรอติดตามชมยุคใหม่ของลิเวอร์พูลในซีซั่นหน้า ข้อที่สี่ แอสตันวิลล่า สุดยอดครับ อูไนเอเมริก็เช่นกัน ไม่ต้องสนใจครับเกมสุดท้ายที่พวกเขาแพ้ยับพวกเขาปล่อยจอยแล้ว ภารกิจมันจบ Mission Complete จะไปเต็มที่ทำไม ตัวนักเตะเองก็มองไปถึงการไปเล่นยูโร อูไนเอเมรี่ครับพิสูจน์ตัวเองได้แล้วครับว่าเขาคือกุนซือที่เจ๋งมาก เขาเคยเอาชื่อมาทิ้งกับอาร์เซนอลแต่เขาไม่ได้สนใจ เพราะว่าบางที คนบางคนไม่ได้เหมาะกับพื้นที่ตรงนั้น และมันก็ชัดเจนว่าอูไนเอเมรี่เหมาะกับทีมอย่างแอสตันวิลล่าเป็นอย่างมาก เขาพาแอสตันวิลล่าลืมตาอ้าปาก จากยักษ์หลับที่หลับอยู่ในภวังค์ตื่นทันที แล้วซีซั่นหน้าวิลล่าจะแกร่งกว่าเดิมด้วย ผมเชื่อมั่นแบบนั้นเลยครับว่าอูไนเอเมรี่เขาสามารถทำได้ แล้วจะทำให้แอสตันวิลล่าจะเป็นขาประจำที่เข้ามาแย่งชิงพื้นที่ในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย ข้อที่ห้า สเปอร์ต้องปรับอย่างไร สเปอร์เนี่ยเป็นทีมที่ผมชอบเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของสไตล์การเล่น พวกเขามี ดี เอ็น เอ ในเกมรุกที่สุดๆครับ เล่นเกมรุกสวยงาม มีประสิทธิภาพ คล้ายๆกับนิวคาสเซิลนี่แหละนะครับ ทั้งสเปอร์นิวคาสเซิลเนี่ยสองสัตว์ปีกเหมือนกันเลย ไก่เดือยทองสาริกาดงเหมือนกันเป๊ะ เรื่องของการเล่นเกมรุก เรื่องของ ดี เอ็น เอ ในการเปิดเกมรุกใส่คู่แข่งขยี้คู่แข่งอะไรแบบนี้ ถนัดเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งสเปอร์และนิวคาสเซิลไม่มี คือวิธีในการเล่นเกมรับ พวกเขาต้องขันแนวรับให้มันแน่นกว่านี้ เกมรับอย่าเสียง่าย ไม่งั้นเนี่ยเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้อาจจะผิดพลาดอย่างในปีนี้นะครับ ขุมกำลังเชิงลึกต้องใหญ่และก็ยาวกว่านี้ ถ้าสเปอร์อยากจะไปต่อข้างหน้า ต้องมีขุมกำลังเชิงลึกที่มันใหญ่และยาวกว่านี้ เช่นกันกับสาริกาดง ดังนั้นไม่ได้เป็นต้องเปลี่ยนตัวกุนซือนะครับ เอ็ดดี้ฮาว แอนส์พเทโคกลู อยู่เหมือนเดิม แต่เติมอะไรบางอย่างเข้าไป เพื่อให้ซีซั่นหน้าได้เป้าหมายที่ใหญ่กว่านี้ ข้อที่ หก ครับ เชลซี คุณสุดยอดมาก แรงปลายจริงๆ เชลซีเนี่ย ถ้าไม่นับพวกลุ้นแชมป์ ผมบอกเลยนะครับว่านี่คือฟอร์มที่สุดๆ ฟอร์มที่ดูเหมือนว่ากำลังที่จะไล่ล่าคว้า trophy ยังไงอย่างนั้นเลย ครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ย ถ้ามีเวลา ถ้ามีเกมให้กับเชลซีอีกสัก สี่ห้า เกมบอกเลยว่าลุ้น top four ได้นะครับ หลังจากจูนอยู่สักพักหนึ่งเชลซีตอนนี้กลับมาเข้าที่เข้าทาง ทุกคนมั่นอกมั่นใจซึ่งกันและกัน เพราะรู้ว่าจะต้องใช้ใคร นักเตะรู้ว่าตอบโจทย์แบบไหน และอย่าลืมว่านี่คือทีมที่รวมกันเพียงแค่ปีแรก นักเตะบางคนเป็นเพียงแค่ดาวรุ่ง ดังนั้นอีกสักปี สอง ปีบอกเลยว่าเชลซีมีโอกาสที่จะสุกงอม แล้วจะเป็นเชลซีที่ยืนอยู่ในจุดที่มันควรจะยืนนะครับ ผมเชื่อว่าจบแบบนี้แฟนบอลเชลซี happy แล้วก็ให้โอกาสโปเชติโน่ต่อไป ข้อที่เจ็ดครับปีศาจแดงแย่ที่สุด ในประวัติศาสตร์ครับ โอ้โหแฟนผีในช่วงหลังๆเนี่ยรู้ตัวเลย หวังอะไรกับทีมรักไม่ได้ก็ดูสิ แพ้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ยิงน้อยที่สุดที่เหลือเชื่อคือลูกไล่เสียติดลบ ลูกได้เสียติดลบครับไม่เคยเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะฮะ โอเคผู้เล่นบาดเจ็บเยอะแต่มันไม่ควรจะต้องมาแยกแบบนี้ ถ้าคุณมีกลิ่นที่ดีพอถ้าคุณรู้จักแก้ไขสถานการณ์ที่ดีพอ แต่เอริก เทนฮากทำไม่ได้นะครับ เป็นอะไรที่เละเทะมากครับปีนี้ นะฮะอาจจะมีทรงการเล่นที่ดีแต่มันขาดความสม่ำเสมอ แล้วหลายๆเกมเอริก เทนฮากไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนัดชิงเอฟเอคัพจะชนะแมนซิตี้หรือเปล่าบางทีอาจจะโดนยิงยับเลยก็ได้นะครับตอนนี้ รออย่างเดียวนะครับแฟนผีรอให้เซอร์จิมล้างบาง นักเตะหลายๆคนต้องไป นักเตะหน้าใหม่ต้องเข้ามา แล้วก็ไม่รู้ว่ากุนซือที่จะนั่งเก้าอี้สีแดงจะเป็นเอริกเทนฮากหรือไม่เพราะว่าตอนนี้มีกุนซือว่างงานอยู่เยอะเหมือนกันนะครับอย่างเช่นโทมัสทูเคิล โรเบโตเดแชบี้นะครับก็น่าสนใจมากกว่าเอริกเทนฮากใช่ไหมล่ะ ข้อที่แปดนะครับ ทีมตกชั้นไม่มีอะไรพลิกโผ ผมเคยอัดคลิปเอาไว้ในช่วงแรกๆเลยสำหรับซีซั่นนี้ว่าถ้ามองถึงเรื่องของประสบการณ์ ขุมกำลัง อะไรต่างๆนานาทุกสิ่งที่เป็นฟุตบอลเนี่ยผมมองว่าลูตันเชฟยูเบอร์ลี่มีโอกาส ในการตกชั้นไปพร้อมๆกันเลยเพราะว่ายังขาดในเรื่องของเชิงคุณภาพคุณอาจจะมีใจคุณอาจจะมี passion แต่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมันยากกว่านั้น มันต้องมีคุณภาพคับแน่นในทีมตัวเองสุดท้ายมันเป็นจริงลูตันยืนระยะไม่ได้ เชฟยูอันนี้พังพินาศเกมรับเสียง่ายมาก เบอร์ลี่เล่นสวยอย่างเดียวไม่พอมันต้องมีความเด็ดขาดด้วยดังนั้นก็แสดงความเสียใจกับทางแฟนลูตันแฟนเชฟยูแล้วก็แฟนเบอร์ลี่ด้วยนะครับข้อที่เก้า คริสตัลพาเลซปีหน้าน่ากลัวมาก คริสตัลพาเลซพอเปลี่ยนโค้ชปุ๊บเนี่ยโอ้โหเป็นโอลิเวอร์กาสเนอร์เป็นคนละทีมเลยพอค่อยๆจูนกันไปจนติด จนเจอกับความลงตัวคริสตัลพาเลซเป็นทีมที่น่ากลัวจริงครับ คือเด็ดขาดมากเกมรับดีดันกลางแน่นข้างหน้าโปะเชะ ยิงคมด้วยไอการที่คุณเห็นว่าเฮ้ยมาเตต้ามาโหดในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์แหละแต่กลาสเนอร์เขารู้ว่าจะต้องใช้นักเตะแบบไหนยังไงนะครับเจ็ดนัดหลังสุด คริสตัลพาเลซนี่โหดสุด ชนะไปถึงหกเกมนะฮะและยิงเยอะด้วยมันเริ่มต้นมาจากในเกมที่พวกเขาชนะลิเวอร์พูลต่อยอดมาเรื่อยๆแล้วก็ชนะถึงหกจากเจ็ดเกมไม่ธรรมดาครับทีมทีมนี้ภายใต้การนำทีมของกราสเนอร์และข้อที่สิบสุดท้ายนะครับแฟนบอลเอเวอร์ตันขอบคุณมิสเตอร์ชอนไดส์ครับ นี่เป็นปีที่แฟนบอลเอเวอร์โตเนียนไม่ต้องมาลุ้นระทึก หนีตายจนกระทั่งเกมสุดท้าย นะฮะก็ต้องขอบคุณทางชอนไดซ์ด้วยที่เอาตัวรอดได้สำเร็จทั้งๆที่เขาต้องมาเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่มันยากลำบากสุดๆเลย นะครับ ขุมกำลังก็ไม่ดีเงินก็ใช้ไม่ได้ มีปัญหาการเงินโดนตัดแต้ม แต่ชอนไดซ์สามารถนำทีมฝ่าด่านตรงนั้นได้สำเร็จ นะครับต้องยกเครดิตให้กับเขา ในการทำงานที่มันยากมากแต่เขาทำเรื่องยากให้กลายเป็นภารกิจที่สำเร็จแบบนี้ไม่ยกนิ้วโป้ง ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับขอบคุณด้วยสำหรับชอนไดซ์ขอบคุณแทนแฟนเอเวอร์โตเนียนทุกคนด้วยเช่นกันเอาละครับนั่นคือบทสรุปพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ คิดเห็นอย่างไร เติมเข้ามาได้นะครับอย่าลืมช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรสวัสดีครับ